สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PSP Let's Visit อี พี หนึ่ง ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ PSP บริษัทที่มีกำลังการผลิตผลิตภัณฑ์หล่อลื่นมากที่สุดในไทยค่ะ และยังอยู่มายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีค่ะ
โห ยาวนานมาก ๆ เลยครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับคุณเสกสรรคลองพาณิชย์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PSP ที่จะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้น และการเติบโตของบริษัทแบบ Exclusive ให้เราได้ฟังกันครับ บริษัท PSP ของเราเนี่ยก่อตั้งมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี อยากทราบว่ามีจุดเริ่มต้นและความเป็นมาของ PSP อย่างไรบ้างครับ
PSP ของเรานะครับก็ก่อตั้งมาปี สองห้าสามสอง แล้วปีที่แล้วก็ครบ สามสิบห้า ปีที่พวกเรามีร่วมฉลอง สามสิบห้า ปีไป จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมาจากการที่เรานำเข้าเป็น trading ก่อน เรานำเข้าผลิตภัณฑ์หล่อลื่นที่เป็นน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้า น้ำมันผสมยางเข้ามาขายในประเทศ ทำได้สัก สอง ปี เราก็เห็นโอกาสในประเทศเพิ่มมากขึ้นในการเป็นผู้ผลิต เราก็เลยมีการไปลงทุนซื้อที่ที่ปัจจุบันเป็น PSP หนึ่ง ที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ แล้วก็มีการสร้าง Facility ขึ้นมาในการเป็นผู้ผลิต
แล้วอย่างนี้เออเรื่อง location นะคะที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของที่เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะอยากให้พี่เสกช่วยแนะนำเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ปัจจุบันนะครับคือเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครขนาบแม่น้ำท่าจีนทั้งสองฝั่งแล้วก็จริงๆเรื่อง location ถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าการที่เรามีท่าเรือเนี่ยของตัวเองทำให้เราเนี่ยสามารถรับ raw mat หรือว่าน้ำมันเนี่ยสามารถรับเข้ามาในปริมาณที่เยอะๆได้นะก็คือทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยถูกลงทำให้เรามีการบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้น
พี่เสกคะขวัญเนี่ยได้ยินเอ่อหลายๆคนนะคะพูดกันว่า PSP เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์หล่อลื่นครบวงจรค่ะอยากให้พี่เสกอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าคำว่าครบวงจรในที่เนี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ด้วยทีมงานของเรานะเราสามารถช่วยลูกค้าคิดสูตร หรือว่าคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้นะครับตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้นะเราช่วยคิดได้เรานำเข้า raw mat หรือว่าน้ำมันเนี่ยเข้ามาเองผลิตบรรจุแล้วก็จัดเก็บแล้วก็สามารถส่งให้กับลูกค้าปลายทางได้ด้วยนอกจากการผลิตเนี่ยเรายังมีศูนย์กระจายน้ำมันเชื้อเพลิงเรามีกำลังการจัดเก็บเนี่ยสูงถึง สามพันหกร้อย ล้านลิตรต่อปีเรา cover ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคตะวันตกเป็นหลักก็ล่าสุดเรามีการทำ Facility ถังเก็บเนี่ยสำหรับยางมะตอยเพิ่มด้วย สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราก็มีการขยายกำลังการผลิตเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถผลิตได้หลากหลายมากขึ้น ก็มีทั้งน้ำมันหล่อลื่นยานยนต์อุตสาหกรรม แล้วก็น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าเราก็ผลิตเองแล้ว น้ำมันผสมยางเราก็สามารถ blending เป็นตามสูตรลูกค้าได้ จนปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังการผลิตสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับก็ สองร้อยยี่สิบ ล้านลิตรต่อปี ระหว่างทางเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยเราก็มีการทำ jetty เป็นท่าเรือของเราเองด้วยนะครับปัจจุบันมีห้าท่าเรือในการรับสินค้าจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ
ปัจจุบันเนี่ย PSP ได้มีการลงทุนและก็จับมือกับพันธมิตรหลายราย อยากทราบว่าตอนนี้โครงสร้างของบริษัทเป็นอย่างไรบ้างครับพี่เสก
เราก็มีการ diversify หรือว่าไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆ เพิ่มมากขึ้น PSP นะครับก็คือถือว่าเป็น operating company แล้วเราก็มีการไปลงทุนในบริษัทอื่นๆด้วย อันแรกก็คือ ยู ซี Marketing นะครับเรามีไปลงทุนในสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู ซี Marketing เนี่ยเป็น trading company เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Chevron Oronite เป็น additive ซึ่งผลิตภัณฑ์หล่อลื่นตัวหนึ่งเนี่ยต้องมีน้ำมัน base oil แล้วก็ additive ผสมกัน ซึ่ง additive เนี่ยถือว่าเป็นส่วนผสมหลักของผลิตภัณฑ์ของเรา ประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการลงทุนในในกลุ่ม Logistics เรามีเปิดบริษัทใหม่ สอง บริษัทก็คือ PSP Logistics กับ Special Interface เพื่อมาตอบโจทย์ให้มันครบวงจรมากขึ้น ก็คือเราผลิตแล้วเนี่ยเราก็สามารถส่งออกหรือว่ามีการ service ในเรื่องของ Logistics ให้กับลูกค้านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราไปลงทุนในธุรกิจ What's Egg ประเทศไทย ธุรกิจก็คือคล้ายๆเป็น e-commerce platform เป็นการซื้อขายอะไหล่รถยนต์ผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้ อีกอันนึงที่ Ventures เราไปลงเนี่ยก็คือ Genius ดี เอ็น เอ หรือว่า Genius Genetic เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยด้านการตรวจ ดี เอ็น เอ ในการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็คือทำให้เราสามารถรู้ว่าว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงหรือว่ามีโอกาสแพ้อาหารอะไรบ้าง เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องมากขึ้น เราก็มีไปลงทุนร่วมกับบริษัทที่เป็น partner กับเราอีก สอง ที่นะคือบริษัทพงลวีที่เป็นบริษัทในเครือของบุญรอดนะครับแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นวอซิลิการเขาเป็นผู้นำด้านการขายอะไหล่รถยนต์ สาม ปาร์ตี้จับมือร่วมกันคนละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ตั้งบริษัท Triple S ขึ้นมา ซึ่งก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับขายผลิตภัณฑ์หล่อลื่น และล่าสุดก็คือเราไปลงทุนในธุรกิจรีไซเคิลชื่อว่าบริษัท Recycle Engineering เกี่ยวกับรีไซเคิลสารเคมี ทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ยในเครือของเราเนี่ยก็คือผมมั่นใจว่าการที่เราทำอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีการขยายออกไปเพิ่มมากขึ้น จะทำให้บริษัทเราเนี่ยเติบโตแล้วก็มั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต
โอ้โห ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเอ่อ PSP เนี่ยมีการเติบโตและพัฒนาไปไกลกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเติบโตแล้วเนี่ยในอนาคตอะค่ะ PSP อะค่ะมีการตั้งเป้าการเติบโตและการพัฒนายังไงบ้างคะพี่เสก
ก็กลยุทธ์ที่หนึ่งคือเราก็จะพยายามรักษาความเป็นผู้นำเราจะโฟกัสที่ตลาดต่างประเทศมากขึ้น เราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะเพิ่มการส่งออกให้มากขึ้นเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ กลยุทธ์ที่สองเนี่ยก็คือเราจะทำยังไงให้เราต่อยอดหรือว่าเพิ่มมูลค่ากับสิ่งที่เราเนี่ยมีอยู่หรือว่าสิ่งที่เราทำได้ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น อี วี มาเนี่ยเรามีการผลิตหรือว่าคิดสูตรสำหรับน้ำมันที่ใช้ในรถยนต์ อี วี เหมือนกันนะครับซึ่งเราปัจจุบันเนี่ยเรามีผลิตแล้วก็ขายให้กับลูกค้าไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ไอการต่อยอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bio Grade Bio Product ที่เรามีการประกาศข่าวไปที่ว่าเราจับมือกับ จี จี ซี ในการทำ Bio Transformer Oil นะอันนี้ก็ตอบโจทย์อนาคตสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Safety เนาะเนื่องจากเราเป็นโรงงานเป็นคลังน้ำมัน Safety เนี่ยเราไม่แพ้ใครเป็นหนึ่งใน Core Value ของเราเหมือนกันนะครับกลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยก็คือเราจะทำยังไงให้มันโตอย่างยั่งยืน เราก็จะมีการไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่า Diversify ก็คือเป็นการลงทุนในธุรกิจอื่นๆเพิ่มมากขึ้น ก็ PSP ของเรานะครับก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับเมกะเทรนด์ของโลกนะครับอย่างที่เรามีการขยายการลงทุนออกไป แล้วก็นอกจากไอ้เรื่องของที่เราไปลงทุนแล้วก็การเติบโตเนี่ยเราก็ยังใส่ใจเรื่องของ sustainability อี เอส จี
ขอขอบคุณพี่เสกนะคะที่มาเล่าเรื่องราวให้เราฟังค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการที่ครบวงจรแบบ Insight เจาะลึกสุดๆไปเลยครับ ขออนุญาตเรียกพี่โกนะครับ
ครับผม
เราได้ไปหาคุณเสกมาแล้ว คุณเสกได้เล่าถึงจุดแข็งและบริการที่ครบวงจรของเรา ก่อนอื่นก็อยากถามพี่โกเลยครับว่า PSP เนี่ยมีผลิตภัณฑ์และบริการอะไรที่ตอบโจทย์คำว่าครบวงจร อยากให้พี่โกช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
จริงๆจากคำว่าครบวงจรเนี่ยก็คือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมความต้องการทั้งหมดนะครับของผู้ที่ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับอย่างเช่นก็คือน้ำมันหล่อลื่นอุตสาหกรรมน้ำมันหล่อลื่นยานยนต์น้ำมันผสมยางน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้านะครับรวมถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์พิเศษนะครับอย่างเช่นตัวผลิตภัณฑ์สารหล่อลื่นอเนกประสงค์โปรเทคแล้วก็เป็นตัวทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศนะครับ
ครับ
Master Clean ครับและจริงๆที่เรามีเรียกว่ามีความครบครันขนาดนี้ได้เนี่ยเพราะเรามีองค์ประกอบหลักๆอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับหนึ่งก็คือเรามี jetty ของเราเองถึงห้า jetty นะครับซึ่งการที่เรามี jetty ของเราเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถรับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นได้ทางเรือนะครับหลังจากที่เรารับผลิตภัณฑ์ทางเรือเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพโดยทีม คิว ซี ของเรานะครับก่อนที่จะจัดเก็บเข้าไปในถังใหญ่ๆด้านหลังของเรานะครับซึ่งจะเป็นการเตรียมสำหรับในการผลิตขั้นต่อไปนะครับซึ่งในทุกขั้นตอนการผลิตของเราเนี่ยครับเราก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพในทุกขั้นตอนการผลิตไม่จะเป็นการผสมการบรรจุนะครับซึ่งหลังจากการเราผลิตเสร็จเนี่ยเราจะมีการบรรจุลง packaging ของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยบรรจุลง packaging ของเราเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีการจัดเก็บเข้าไปใน Distribution Center ของเรานะครับซึ่งเราเป็น Distribution Center ที่มีมาตรฐานสูงมีขนาดใหญ่นะครับสามารถจัดเก็บได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน พาเลตเลยนะครับนอกจากเราผลิตเรายังสามารถมีบริการจัดส่งให้กับลูกค้าโดยที่เรามีทีมโลจิสติกของเราเองซึ่งเราสามารถจัดส่งน้ำมันเนี่ยได้ถึงปีละ ยี่สิบเอ็ด ล้านลิตรเลย
เออแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ขวัญอยากรู้เพิ่มเติมเลยนะคะว่า แล้วจุดแข็งของผลิตภัณฑ์และบริการของ PSP อะค่ะ มีอะไรที่โดดเด่นบ้างคะ
จริงๆจุดแข็งของเราเลยคือเรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเราเองซึ่งเราสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือสูตรผลิตให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีสูตรผลิตสำหรับน้ำมันหล่อลื่นนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์พิเศษต่างๆเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน สูตรเลยในปัจจุบันจุดแข็งที่สุดของเราอีกอันหนึ่งก็คือการตรวจสอบคุณภาพหรือทีม
ครับ
คิว ซี ห้องแลบของเราเนี่ยเป็นห้องแลบที่มีมาตรฐานสากลนะครับผ่านมาตรฐาน ไอ โซ ที่สำคัญต่างๆมากมายนะครับรวมถึงมีความสามารถในการทดสอบสิ่งที่ต้องทดสอบต่างๆตามความต้องการของลูกค้าได้ครบถ้วน
ครับ
พี่โกคะ แล้วในอนาคตข้างหน้าค่ะ PSP เนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราบ้างคะ
ก็จริงๆในอนาคตเนี่ยเราก็มีแผนที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ให้มันทันสมัยมากขึ้นนะครับเข้ากับเทรนด์ของโลกในอนาคตนะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเราเรียกว่า value creation กลุ่มที่สองเราเรียกว่า innovative creation value creation ก็คือสิ่งที่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นเช่นนะครับหนึ่งผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในครัวเรือน multi purpose oil ตัวที่สองก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นสำหรับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นสำหรับอุตสาหกรรมอาหารหรือ food grade lubricant ส่วนกลุ่มที่สองที่เมื่อกี้ผมพูดถึงคือ innovative creation นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นตัวทำให้ผลิตภัณฑ์ของ PSP เนี่ยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่กำลังเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โกนะครับ
ครับ
ที่ได้มาเล่าข้อมูลที่แบบให้เราเข้าใจง่าย
ครับ
แล้วก็สนุกสนาน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าถึง PSP อย่างเจาะลึกเลยครับ
และนี่ค่ะคือ อี พี หนึ่ง PSP Let's Visit ตอนต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าน้ำมันมาจากไหนค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะครับ